ไม่ค่ะ
ท่าต่อไปนะคะเป็น bridging นะคะ ยังนอนอยู่เหมือนเดิม ค่อยๆยกสะโพกขึ้นช้าๆค่ะ แล้ววางสะโพกลงช้าๆเหมือนกัน
ค่อยๆลงทีละ
ค่อยๆลงค่อยๆลงทีละทีละส่วน
ทีละ
ทีละส่วน ใช่ ยกขึ้นทีละส่วน แล้วก็ลงทีละส่วนช้าๆค่ะ ช้าๆ ไม่รีบนะคะ ไม่รีบ นะคะ ม้วนจากก้น แล้วก็หลัง เอาหลังลงก่อน แล้วค่อยวางก้น ห้าครั้งก็พอนะคะ ระวังด้วยนะคะว่าไม่ให้กดไปที่คาง เอ้ย ไม่ให้กดที่คอมากเกินไป น้ำหนักต้องอยู่ที่หัวไหล่ เวลายกสะโพกขึ้น สุดท้าย แล้วค่อยวางลง ต่อไป marching ค่ะ ยกขาขวา วาง ยกขาซ้าย วาง สลับไปเรื่อยๆค่ะ ท่านี้ก็ต้องให้ลำตัวอยู่นิ่งมากที่สุดนะคะ ระหว่างที่ยกขาขึ้นมาค่ะ แขนวางถูกแล้วค่ะ แขนวางถูกแล้วกดไว้ค่ะ ใช่ แล้วอย่าให้ก้นม้วนขึ้นมา ดึงจากข้อต่อสะโพก ดี อีกรอบหนึ่ง วางเบาๆค่ะ ควบคุมค่ะ อันนี้ยกขาขวาค้างไว้ค่ะ แล้วก็หมุน knee stir เล็กๆค่ะ เล็กๆค่ะ เล็กๆ จากข้อต่อสะโพกค่ะ เล็กๆเท่านั้นค่ะ ไม่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็หมุนกลับค่ะ ใช่ เล็กๆค่ะ เพื่อ mobilize ช่วงของข้อต่อตรงบริเวณก้นกระเบนเหน็บนะคะ กับตรงบริเวณของสะโพกนะคะวางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอส ไอ joint ค่ะ เอส ไอ joint
ใส่ช่อยเออ
อ่า เอส ไอ joint mobilize นิดนึง งั้นต้องหมุนหุบขาเข้ามาด้วยค่ะ
หมุนไม่เป็นนะคะเพราะเพราะ
อือฮึอ่าเล็กๆค่ะเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ แล้วก็หมุนกลับค่ะ หมุนกลับ ใช่ ดึงเข่าเข้ามาค่ะ อ่า ให้คิดว่าเข่าเป็นตัวทำงานมากกว่าเท้าค่ะ นั่นแหละค่ะ ดีขึ้นไหมคะ ให้ใช้เข่า สุดท้ายค่ะ แล้ววางลง ดีมาก อ่ะ ยกขาขวาขึ้น tabletop ใหม่ อ่ะ และเหยียดขาขวาขึ้นไปหาเพดาน แล้วก็งอ flex กระดกข้อเท้าแล้วก็เหยียด แล้วก็งอ แล้วก็เหยียด แล้วก็งอ วางเท้า เปลี่ยนข้าง ยกขาซ้าย เหยียดกระดกข้อเท้า แล้วก็งอ relax เหยียดกระดก เหยียดเท่าที่เหยียดขาตรงได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหยียดขึ้นไปหาเพดาน อือฮึ เท่าที่มุมองศาที่จะเหยียดขาได้ สุดท้าย แล้ววางเท้า โอเค แล้วค่อยๆกลิ้งลงค่ะ ตะแคงข้าง เอา เอา Spinefitter ออก แต่ยังนอนหงายอยู่นะคะ ต่อไปจะเอาไว้ที่ใต้สะโพกแทนค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนอนก่อนค่ะ นอนก่อน
นอนก่อนนะคะ
นอนก่อน
นอนก่อนยังไม่เอาเข้า
อ่า ใช่ค่ะ แล้วยกสะโพกขึ้น เอาไว้ใต้สะโพกนะคะ อันนี้เอาไว้ใต้ตรงกระเบนเหน็บเลยนะคะ
สะโพกนะคะ
กระเบนเหน็บอ๋อไปอีกค่ะกระเบนเหน็บกระเบนเหน็บ
กระเบนตั้งตั้งกระเบนเหน็บอะค่ะ
ไม่ใช่หลังนะ กระเบนเหน็บ ใช่ โอเค
เอาไว้ให้
กระเบนเหน็บ อ่า มือก็จับไว้ค่ะ จับไว้เพื่อไม่ให้มันเลื่อนหนีค่ะ หาจุดที่กำลังพอดี เพราะว่าตรงที่เป็นตัวนูนๆนะคะ มันจะต้องอยู่ระหว่างก้น อือฮึโอเค อ่ะ marching ต่อค่ะ อือฮึ อันนี้ toe tap นะคะ สลับ เบาๆค่ะ คุณกันมาค่ะ <laughs> อ่ะฮะ อันนี้คือถ้า toe tap คือขาทั้งสองข้างยกไว้ จะเห็นว่าตัวอยู่นิ่งตลอดนะคะ ไม่มีการแอ่นไปมา แล้วก็ตามด้วย อ่ะ ดึงเข่าขวาเข้าหาตัวและเหยียดขาซ้ายออกไปค่ะ เอามือจับเข่าขวาดึงเข้ามาใต้เข่าค่ะ ใต้เข่า ใต้เข่า ใต้ข้อพับ ดึงเข้ามาค่ะ แล้วก็ยืดขาซ้ายออกไปให้ไกล อันนี้คือ hip flexor stretch นะคะ และสลับค่ะ ยืดออกไปให้ไกลค่ะ กระดกข้อเท้าขวาค่ะ อืม ข้างซ้ายพอยเท้าสบายๆค่ะ และสลับค่ะ ใช่ และสลับ ดี สุดท้าย และซ้าย อือฮึ แล้วยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาไว้ เอามือทั้งสองข้างจับที่หัวเข่า knee stir หมุน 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 ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ release hip อ่า เอส ไอ joint ด้วยค่ะ แล้วก็หมุนกลับค่ะ หมุนเข้า หมุนออก หมุนเข้า หมุนออก อย่างละห้ารอบ แล้ววางเท้าทั้งสองข้างลงที่พื้นขากว้างค่ะ ขากว้าง กว้าง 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 กว้างอีก กว้างอีก กว้าง กว้างมากกว่าหัวไหล่ ใช่ แล้ว drop เข่าขวาเข้าไป ข้างเดียว ใช่ค่ะ แล้วก็กลับมา ซ้าย และขวา ซ้าย ดีมาก ขวา รอบสุดท้าย ซ้าย แล้วกลับมาตรงกลาง หุบขาได้ค่ะ จบเซตสองนะคะ